สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพามารู้จักกับบอนสีไก่ไพฑูรย์นะคะ ตัวนี้นะคะเรียกว่าบอนสีไก่ไพฑูรย์เนาะจะเป็นบอนสีที่อยู่ในตระกูลไก่นะคะ ไก่ไพฑูรย์นะคะจะมีลักษณะเป็นบอนสีใบไทยนะบอนสีใบไทยแล้วก็เป็นบอนสีที่ เอ่อ ลักษณะใบจะบางนะคะ ใบเขาจะค่อนข้างบาง ตัวนี้นะคะป้อมเลี้ยงตั้งแต่เขาเป็นเบบีนะคะ แล้วก็ ดูสังเกตดูว่าเขาโตมาแบบไหนยังไงนะคะ เพื่อนๆมาสังเกตดูกับป้อมไปด้วยกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยพื้นใบนะคะ ถ้าเพื่อนๆรับมาเป็นแบบต้นเล็กๆนะ พื้นใบตอนแรกเขาจะเป็นแบบสีเขียวค่อนข้างเยอะนะ สีเขียวค่อนข้างเยอะแบบแบบนี้นะคะ ตอนใบเล็กๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีตัวพล่านะคะพล่าสีแบบชมพูแล้วก็ครีมอ่อนๆนะคะ กระจายทั่วใบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะเริ่มแบบกัดสีนะคะ การกัดสีของเขานะคะ ก็จะเป็นมีความชมพูเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในในการกัดสีของเขาแล้วก็ตัวพล่านะคะ ก็ก็จะขยายเพิ่มขึ้นเวลาที่เขากัดสีเพิ่มเติมนะคะ ตัวกระดูกเขานะคะจะเป็นแบบสีชมพูอ่อนๆนะคะ ชมพูเนื้อเนื้อนะคะ ตัวเส้นกระดูกแล้วก็ตัวเส้นใบด้วยนะคะ แล้วก็ตัวขอบใบจะเป็นสีเขียว ปลายใบเรียวแหลมแบบนี้นะ เนี่ยเรียกว่า บอนสีไก่ไพฑูรย์นะคะ ตัวด้านหลังใบนะคะ ทุกคนจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ สีเขียวนวลๆแบบนี้เลย นะคะ สีเขียวนวลๆแบบนี้ แล้วก็ตัวลักษณะตัวก้านนะคะ ตัวก้านเขาเนี่ยจะเป็นแบบ เอ่อสี เขาเรียกว่าสีสมอค่ะ สีสมอก็คือสีน้ำตาลดำนะคะ น้ำตาลดำอ่อนๆ แล้วก็มีเสี้ยนก้านทั้งใบเลยนะคะ มีเสี้ยนก้านตลอดเกือบตลอดทั้งใบค่ะ แต่ว่าตัวคอบอนเขานะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ก็จะมีความนวลๆหน่อยนะคะ เรียกว่าบอนสีไก่ไพฑูรย์นะคะ เป็นบอนสีตระกูลไก่อีกตัวหนึ่งที่มาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะคะ เผื่อแบบว่าเก็บสะสมเป็นคอลเลกชันตับไก่นะคะ บอนสีตับไก่เนาะก็คือตัวเนี้ยไก่ไพฑูรย์นะคะ ซึ่งไม่ค่อยมีใครเอ่อยังไม่ค่อยเห็นใครเอามารีวิวหรืออะไรนะคะ ก็เลย อ่ะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ ตัวนี้นะคะระหว่างหูเขาเนี่ยทุกคนสังเกตดูว่ามันจะมีเส้นสีชมพูเข้มๆนะคะ เนี่ยหว่างหูนะคะ ยิงยาวมาถึงตรงสะดือใบเลยนะคะ จะเป็นสีชมพูเข้มๆนะคะ เนี่ยตัวนี้คือใบเปิด ใบเปิดที่มันใหญ่สุดแล้วก็ตัวมีมีหลอดด้านด้านล่างด้วยนะคะ ตัวหลอดด้านล่างเนี่ยตอนใบเปิดใหม่มาก้านเขาจะยังไม่เข้มมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอมันเปิดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยความเข้มของก้านมันจะเยอะขึ้น สังเกตได้ว่าคือ ก้านเนี่ยมันจะมีเสี้ยนนะคะ เสี้ยนสีแบบสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยละเอียดทั่วทั่วก้านเลยนะคะ ตัวนี้ เอ่อสะพานหน้าหลังเนี่ยยังยังไม่ได้ชัดเจนนะคะมันยังมันยังมองยากอยู่เพราะว่า บางทีพวกสะพานหรือสาแหลกก้านเนี่ย มันจะต้องรอให้แบบบอนอะมันโตเต็มฟอร์มก่อน โตมากกว่านี้ก่อนมันถึงจะมองชัดเจนนะคะ แต่ว่าก็ดูเนี่ยลักษณะใบนะคะ เนี่ยเรียกว่าบอนสีไก่ไพฑูรย์นะคะ ทุกคน นี่นะคะอ่าแล้วก็ลักษณะการเลี้ยงดูเหมือนกันค่ะ บ้านเราก็จะใช้เป็นดินหมักเนาะดินหมักใบไม้ ใส่ปุ๋ยคอกหมักแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยลักษณะใบเขาค่อนข้างบาง แล้วก็ทิ้งใบง่ายป้อมก็เลยเลี้ยงในตู้นะคะ เลี้ยงในตู้เนี่ยก็ ค่อนข้างเอ่อช่วงแรกๆก็จะงอแงหน่อยละค่ะ แต่เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะลองดูว่าเออจะเลี้ยงนอกตู้ได้ไหมนะคะ เพราะว่าใบเขาก็มีความค่อนข้างบางอะค่ะ ตัวเนี้ยค่ะ ใบบางนะ แล้วก็สีเป็นเป็นบอนที่สีไม่ได้จัดมากนะคะ อาจจะไม่ได้แบบฉูดฉาดหรือโดดเด่น แต่ว่าก็เป็นคอลเลกชันของบอนสีตับไก่ที่ป้อมเก็บไว้นะคะอ่าวันนี้ก็เอ่อมาแนะนำไก่ไพฑูรย์นะคะ ให้เพื่อนๆได้รู้จักกับอีกหนึ่งรายชื่อนะคะ เดี๋ยววันต่อๆไปก็จะมารีวิวนะคะ ให้ดูกันอีกทีนึงว่าบอนสีแต่ละแบบนะคะ มีชื่อเรียกกันว่าอะไรลักษณะของบอนเป็นแบบไหนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ